สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีนะคะ กลับมาพบกับคุณผู้ชมในการทำคลิปความรักนะคะ เป็นดวงความรักของคนโสดค่ะ คนโสดชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ อันนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีสิงห์ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ คลิปของคนโสดนะคะ ความรักคนโสดนะคะ เดี๋ยวจะขอพลังงานสามใบก่อนนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ เป็นดวงทั่วไปนะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของเรา ก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ อาจารย์คุยไปทำไปก็ได้นะคะ ได้พลังงานความรักมาแล้วสามใบนะคะ ใบแรก อุ๊ย ดีมากเลยนะคะ คนโสดนะคะ The Sun ค่ะ ตัวคุณในตอนนี้ The Sun มาพร้อมกับ Lover นะคะ The Sun The Sun มาพร้อมกับ Lover เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ย อาจจะได้พบกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาแล้วเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาส่งเสริม เข้ามาทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ ให้กำลังใจผลักดันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีกำลังที่จะไปต่อฝ่าฟันน่ะนะคะ มันเริ่มเห็นถึงความชัดเจนระหว่างคุณกับเขา Lover กับ The Sun นะคะ แล้วก็เก้าถ้วยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนโสดที่แบบว่าค่อนข้างเลือก เลือกมากเลือกเยอะนะคะ อาจจะแบบว่าเหมือน เคยเจอคนที่เข้ามาในชีวิตหลายคนแล้วนะคะ แต่เหมือนไม่ถูกใจ มันยังไม่ใช่ความรู้สึกอะไรบางอย่างบอกคุณว่ายังไม่ใช่ แต่เมื่อมาเจอกับคนคนนี้นะคะ Lover เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเมื่อคุณยิ่งรู้จักอ่ะ คุณยิ่งหลงรักเขา หรือว่าคุณอาจจะหลงรักเขาตั้งแต่ประมาณว่าแรกพบเลยก็ได้ มันมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะคะ เป็นทั้งความรู้สึกที่มันมีแรงดึงดูดทางเพศนะคะ อยู่ใกล้เขาแล้วรู้สึกมันใจวิววิวนะคะ ใจสั่นเต้นตุ้มตุ้มตุ้มต้มนะคะ แล้วพอได้คุยกันเนี่ย เหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกขาดอะไรบางอย่างในชีวิตของเรานะคะ ความเป็น The Sun ตรงนี้นะคะ หรือว่าในหนึ่งนะคะ อาจารย์ณรียินดีด้วยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสด คุณอาจจะได้เจอกับคู่บุญบารมีของคุณแล้วนะคะ คู่แท้คู่บุญบารมีเพราะอะไร Lover มาพร้อมกับ The Sun นะคะ เอามาลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่าเรื่องราวความรักตรงนี้จะเป็นยังไง โอ้ยพลังงานขึ้นมาดีงามมากนะคะ คนโสดชาวลัคนาราศีสิงห์ <laughs> มาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกัน คนอ่านก็ตื่นเต้นไปด้วย <laughs> พลังงานขึ้นมาดีงามขนาดนี้นะคะ เห็นชัดกันไหมอะคะ เห็นอยู่เนาะ อ่า โอเค มาดูเรื่องราวตรงนี้สิคะ ราชาไม้เท้า อ่า มีราชาไม้เท้า มีราชาเหรียญนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ความรักของคนโสดประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ อาจารย์ลืมบอกเดือนนะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ แปดไม้เท้าค่ะ เด็กถือถ้วยนะ <laughs> ใครกันนะ ที่จะมากุมหัวใจของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ พี่สิงห์ของอาจารย์จะเจอใคร เดวิล โอ้โห <laughs> เขาหลงรักคุณหรือคุณหลงรักเขาก่อนเนี่ย เฮ้ย Judgment โอ้ย เป็นคู่กันมาด้วยนะคะตรงนี้ Judgment พรหมลิขิต บุพเพสันนิวาสของคุณ เอาแล้ว เอาแล้ว บุพเพสันนิวาส อุ้ย บุพเพอารวาสนะคะ โอ้ย ว้าว สองถ้วย <laughs> โอ้ย ลุ้นจังเลยอะ <laughs> ทำไมคลิปนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะเนี่ย ตื่นเต้นมากเลย Emperor ค่ะ ขอดูต่อนะคะ ราชินีถ้วย อ่า เด็กถือไม้เท้าค่ะ อุ้ย ราชา อุ้ย <laughs> ราชินีถ้วยแล้วก็ราชาถ้วยนะคะ โอเคมากมาก ขอใบจบสวยๆนะคะ ขอใบจบสวยๆหน่อย Empress นะคะ โชคดีนะ <laughs> ลุ้นมากเลยใบจบเนี่ย ลุ้นกันหนักมากนะคะ ได้ Empress นี่โอเคมาก อืม ขึ้นต้นมาเป็นราชาไม้เท้าแล้วก็ราชาเหรียญนะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าตรงนี้อาจจะเป็นความรักนะคะของกลุ่ม แอล จี บี ที ด้วยก็ได้นะคะ กลุ่ม แอล จี บี ที ก็สามารถที่จะเจอกับความรักที่เป็นคู่บุญบารมีของเขา คนที่จะมาอยู่ร่วมกันไปตลอดชีวิตตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ เป็นได้ทุก เอ่อ ทุกเพศทุกความรักนะคะ ไม่มีแบ่งกั้นในช่องของอาจารย์นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวตรงนี้กันนะคะ ตัวคุณเองในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณเป็นราชาไม้เท้านะคะ หรือราชินีไม้เท้าก็ได้ คุณค่อนข้างมุ่งมั่นนะคะ กับเรื่องของการทำงาน อยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ หรือในหนึ่งตรงเนี้ยนะคะ มีแปดไม้เท้าเข้ามานะคะ อาจจะมีความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆที่เข้ามาเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนหน้าที่การงานของคุณด้วยก็ได้นะคะ แล้วคุณก็มีโอกาสเจอกับใครคนหนึ่งนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นราชาเหรียญหรือราชินีเหรียญของคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคนนี้ก็น่าจะเป็นราชินีเหรียญของคุณนะคะ คนที่เก่งมากๆในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือเขาอาจจะมีธุรกิจหรือมีอะไรตรงนี้นะคะ ที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินอะไรตรงนี้ เขาอาจจะเข้ามานะคะ เจอกันกับคุณในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าเขาเป็นคนที่เข้ามาทำงานใหม่ในที่ทำงานคุณก็ได้ หรือเจอกันนะคะ แปดไม้เท้าในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ตรงนี้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว <laughs> แมวกัด อืมนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ อืม แป๊บนึงค่ะ ตรงนี้นะคะ ในความรู้สึกของคุณเนี่ย เมื่อคุณเจอเขานะคะ คุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณกลับไปเป็นหนุ่มๆสาวๆหรือมีอารมณ์แบบว่าโรแมนติกอะนะคะ มันเป็นอารมณ์แบบความรักที่แบบว่าอยากเข้าไป หยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขานะคะ พูดคุยให้กำลังใจเขานะคะ หรือว่าชวนเขาไปกินข้าวไปไหนมาไหน หรือว่าอะไรที่แบบเหมือนพอจะไปได้ในช่วงโควิดตรงนี้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนกับว่าอยากที่จะก้าวเข้าไปในความสัมพันธ์ตรงนี้นะ เหมือนเจอกันแล้ว Lover เนี่ยมันมีแรงดึงดูดอย่างประหลาดนะคะ ขออภัยนะคะน้องแมว น้องแมวซนนิดนึง เอ่อ ตัวคุณเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนถูกแรงดึงดูดอะไรบางอย่างนะคะ ที่เหมือนกับ เขาอะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคิดถึงอะนะคะ คิดถึงคะนึงหาเฝ้า อยากรู้อยากรู้จักให้มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าเด็กถือถ้วยมาพร้อมกับ Devil นะคะ Devil ตรงนี้นะคะ เขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีความคุ้นเคยอะไรกันอย่างประหลาดนะคะ เสียงของเขาคำพูดของเขานะคะ อืม บางคนอาจจะเป็นถึงขนาดกลิ่นตัวของเขา กลิ่นกายของเขา มันรู้สึกทำให้หลงใหลได้ปลื้มอะไรบางอย่าง กลิ่นน้ำหอมของเขาหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันกระตุ้นทำให้อารมณ์เราเนี่ยมีความหลงใหล มีความสนิทเสน่หากับเขามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วที่คุณเป็นอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน แล้วมันถึงเวลาที่โชคชะตาจักรวาลฟ้ากำหนดมาให้คุณกับเขาเนี่ยจะได้มาเจอกันในช่วงเวลาที่คุณโสดนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ คุณอาจจะเป็นคนโสดที่ผ่านการผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะ เนี่ยมีเดวิลมีอะไรนะคะ ผ่านความผิดหวังอกหักหรือถูกหลอกในเรื่องของความรักมาก่อน ก่อนที่จะมาเจอกับความรักที่เหมือนกับ เป็นคู่บุญบารมีของคุณตรงนี้นะคะ คุณกับเขาเนี่ยจะมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ สองถ้วยความเข้ากันได้ในหลายๆอย่าง เคมีเข้ากันมากๆนะคะ เป็นอะไรที่ตัวคุณกับตัวเขาอะคือยิ่งยิ่งอยู่ใกล้อะยิ่งมีความผูกพัน ยิ่งคุยกันได้ทุกเรื่อง บางคนอาจจะคุยกัน สองสาม ชั่วโมง สี่ชั่วโมง คุยกันยันเช้าเลยก็ได้นะคะ มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะ คุณเหมือน เหมือนไม่สามารถเอาเขาออกจากหัวได้เลยนะคะ แล้ว การที่คุณสองคนเนี่ยได้มาพบกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่าผู้ใหญ่หรือใครๆตรงเนี้ยก็รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคู่ที่เหมาะสมคู่ควรกันนะ พลังของ The Sun เนี่ยนั่นหมายความว่าการที่คุณกับเขาจะได้เป็นคู่กันคือมันมีความเหมาะสมกันนะคะ เกียรติยศชื่อเสียงเงินทองหรืออะไรหลายๆอย่างที่จะมาเป็นแบบคู่บุญบารมีกันตรงนี้นะคะ หรือมีผู้ใหญ่สนับสนุนให้คุณกับเขาเนี่ยพบกันหรือว่าผู้ใหญ่แนะนำก็ได้นะคะ ผู้ใหญ่แนะนำอ้าวพี่สิงห์โสดมานานแล้วนะคะ ก็มีคนดีๆนะคะ คนเก่งๆนะคะ ผู้ชายเก่งๆ หรือผู้หญิงเก่งๆ ที่แบบว่าคู่ควรกับคุณน่ะนะคะ เนี่ย Empress อยู่ภายใต้ Emperor นะคะ คนที่ผู้ใหญ่เห็นว่าน่าจะเหมาะสมคู่ควรกับคุณนะคะ แล้วตัวคุณก็ได้ทั้งราชินีถ้วยแล้วก็ราชาไม้ราชาถ้วยตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่พอในเนื้อในอ่ะสิ่งที่อยู่ในใจของคนสองคนน่ะมันมีความละเอียดมีความอ่อนโยนนะคะ ถึงแม้ว่าภายนอกเราอาจจะดูเป็นคนที่ใช้เหตุผลในการพูดคุยกัน แต่พอเราได้สนิทกันนะ คุณกับเขาได้สนิทกันน่ะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับคุณพูดความรู้สึกพูดความในใจอะนะคะ หรือเรื่องราวอะไรที่คุณแบบรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่สูญเสียผิดหวังที่คุณเก็บเอาไว้ในอดีตอะนะคะ มันสามารถพูดออกมาแล้วเขาอะดูเข้าอกเข้าใจอะคุณรู้สึกสบายใจมากๆว่าคุณได้อยู่กับเขานะคะ อืมนะ ตรงนี้นะคะ มันเป็นการเริ่มต้นนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ เด็กถือไม้เท้าที่อาจจะเริ่มจากความเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นพี่เป็นน้อง เป็นอะไรตรงนี้นะ หรือว่าลูกค้าหรือเป็นอะไรที่เข้ามาหากัน แล้วก็แบบว่า มีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไปอย่างรวดเร็วนะคะ แปดไม้เท้าตรงนี้นะ ตัวคุณเองกับตัวเขาเนี่ยเหมือนกับว่า เหมือนรู้ตัวดีอะนะคะ judgment เมื่อ judgment ปรากฏขึ้นเหมือนตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยรู้ตัวดีนะคะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายมีเซนส์ว่าเราน่าจะเกิดมาคู่กันนะคะ อ่า โอ้ยน้องแมวหลับแล้ว <laughs> แบตหมดนะคะ ขออนุญาตนะคะ น้องเพิ่งมาเมื่อวานนะคะ น้องเฟลลี่ น้องแมวเมนคูนนะคะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ ตามให้ต่อนะคะ ตามเรื่องให้ต่อนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ น้องแมวหลับละไม่ยุ่งละ <laughs> ตามเรื่องต่อสิมาลุ้นๆนะคะ เฟลลี่ช่วยลุ้นด้วยใช่ไหม อ้าว เฟลลี่หลับซะแล้ว มาลุ้นกันต่อนะคะ จะเป็นยังไงเรื่องราวตรงนี้นะคะ แฮงแมน สองไม้เท้า ว้าย ขออภัยนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ เก้าไม้เท้า มาลุ้นกันต่อนะคะ มาลุ้นกันต่อ หนึ่งไม้เท้าค่ะ เรื่องราวความรักของคนโสด ชาวลัคนาราศีสิงห์ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ สองดาบ และอัศวินดาบนะคะ เหมือนกับตัวคุณนะคะ ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ย น่าจะรอความรักดีๆมานานแล้วนะคะ เหมือนกับว่าตัวเราเนี่ยอาจจะเจอเรื่องราวอะไรที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกผิดหวังมานะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็รอคอยกับความรักดีๆ เจ็บมามาก เจ็บมาหนัก แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเจ็บอีกแล้วนะคะ ขอคนดีๆ หรือคุณเฝ้าอธิษฐานขอความรักดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ แฮงแมนตรงนี้รอคอยนะคะ รอคอยแล้วเหมือนคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคนที่คุณจะได้เจอเนี่ยช่างอยู่ห่างไกลจากคุณเหลือเกินนะคะ คุณไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนของมุมโลกตรงนี้นะคะ สองไม้เท้ามันเป็นเหมือนกับว่า มีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเขาว่าอยู่ไกลจากคุณนะ คุณเฝ้ารอให้เขาเดินทางมาหาคุณ แต่ว่าอุปสรรคในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยมันก็เยอะเหลือเกินนะคะ แล้วที่ผ่านมาคุณเจอกับความรัก ครั้งใดเนี่ยมันจะมีอุปสรรคมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยต้องเหนื่อยนะคะ ต้องสู้ต้องอดทนหรือว่าต้องผิดหวังในเรื่องความรักก้าวไม้เท้านะ เหนื่อยหนักมามากกับความรักนะคะ คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนความเป็นหนึ่งไม้เท้าตรงนี้นะคะ คุณ ถามว่าคุณคุณหวังคาดหวังไว้สูงไหม คุณคาดหวังไว้ค่อนข้างสูงนะคะ ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนดีนะคะ เป็นคนที่มาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ มีการช่วยเหลือกันในเรื่องของการสร้างความมั่นคงในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่นะคะ ความเป็นเด็กถือเหรียญตรงนี้นะ แต่คุณลังเลคุณไม่แน่ใจว่าใครนะที่จะเข้ามาแล้วก็เป็นคนที่แสนดีที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมั่นใจในตัวเขานะ มีความลังเลมีความกังวลนะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะดูเหมือนใช้ชีวิตโสดยังมีความสุข แต่ว่าในใจลึกๆเนี่ยคุณก็มีอารมณ์หวั่นไหวว่า เอ๊ะ เราจะมีคู่ที่ดีๆกับเขาบ้างไหมนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย สองดาบอยู่ภายใต้เก้าไม้เท้าเห็นไหม ที่ผ่านมาเราเจอมาหนักเหลือเกินนะคะ จะมีใครสักคนไหมที่ดีๆแล้วเข้ามาในชีวิตของเราเป็นรักแท้ เป็นคู่แท้ของเรา เป็นคนที่เกิดมาเพื่อเรา อืม นะคะ เข้าใจไหมเนี่ยเฟลลี่ อืม หลับแล้ว อัศวินดาบนะคะ และแล้วเขาก็เข้ามานะคะ เขาก็เข้ามาหาตัวคุณนะคะ ความเป็นอัศวินดาบ การที่เขาเข้ามาตรงนี้ เขาอาจจะเข้ามาในฐานะของเพื่อนร่วมงานนะคะ <coughs> เนี่ยอยู่ภายใต้หนึ่งไม้เท้า หรือเป็นคนที่เข้ามาทำงานใหม่ในองค์กรของคุณนะคะ หรือคนใหม่ที่คุณจะได้เจอ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ เขาค่อนข้างมีความจริงจังกับชีวิตนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับทำอะไรทำจริง รักใครก็รักจริงนะคะ อาจจะเป็นคนที่พูดตรงๆ อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ เอ่ อค่อนข้างมีอีโก้สูงสักนิดนึงนะคะ แต่ก็เป็นคนดีแล้วก็พร้อมที่จะปกป้องดูแลคนที่เขารักนะคะ อ่า ตรงนี้เองนะคะ การรอคอยของคุณนะคะ เหมือนกับ ได้สิ้นสุดลงนะคะ รอกันมานาน Judgment ปรากฏขึ้นนะคะ ถึงเวลาที่คุณสองคนจะได้เจอกันแล้วนะคะ บางคนอาจจะได้เจอกันมาก่อนหน้านี้แล้วมาพัฒนาความสัมพันธ์ในเดือนพฤษภาคมนี้ก็ได้ ราชินีไม้เท้าค่ะ ตามเรื่องกันต่อนะคะ The Fool นะคะ ว้าว Lover ออกมาแล้ว Lover ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็หกเหรียญค่ะ ห้าถ้วย แล้วก็สิบเหรียญนะคะ ฉันว่าโอเคนะกับตรงนี้นะคะ เหมือนกับตัวคุณเองนะคะ คุณรู้สึกว่าพอคุณได้เจอเขาเนี่ย ความโสดของคุณมันถูกสั่นสะเทือนหนักมากนะคะ คุณรู้สึกตัวเองเลยว่าคุณน่ะ เจอคนที่จะทำให้คุณไม่ต้องโสดอีกต่อไปแล้วนะคะ ความเป็นราชินีไม้เท้ากับ The Fool เนี่ย เพราะคนนี้เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าหลงรักเขาอย่างที่อาจารย์ได้พูดไปตอนแรกนะคะ หลงรักเขามันมีอะไรที่สั่นสะเทือนหัวใจของคุณมากๆนะคะ หกเหรียญดูสิเข้ามาแล้วทำให้คุณเปิดใจอ่ะ เปิดใจหลงรักเขาอ่ะนะคะ ให้โอกาสเขาทั้งๆที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าเจ็บไหมกับความรัก เจ็บนะ <laughs> เจ็บแต่พอเจอคนนี้รู้สึกว่าคือเขาคือคนที่ใช่อ่ะนะคะ judgment อ่ะ โชคชะตาบุพเพสันนิวาสของคุณเป็นตัวบอกว่าเขาคือคนที่ใช่ เซนส์ของคุณบอกว่าเขาคือคนที่ใช่ คุณลืมไปเลยว่าคุณเคยผิดหวัง เคยเจ็บปวดกับความรักมาขนาดไหนนะคะ คุณเปิดใจให้เขาเลยนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่จะมาเป็นคนที่คุณฝันไว้ คนในฝันของคุณ เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ เข้ามาสร้างมั่นความมั่นคงให้กับครอบครัว สร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดี สร้างความเป็นครอบครัวที่เป็นพลังของ The Sun นะคะ <laughs> รอมานานๆนะคะ ในที่สุดพี่สิงห์คะ พี่สิงห์น้องสิงห์ คุณก็จะเจอกับคนที่เหมือนเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณ ให้มีความสุขนะ ให้มีสิ่งดีๆร่วมกันตลอดไปนะคะ มาสร้างครอบครัวมาเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ของลูกน้อยๆที่แสนจะน่ารักนะคะ ตรงนี้นะ แล้วมันเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณเคย เคยผ่านมาเนี่ย Judgment มันบอกนะคะ จริง Judgment ตัวนี้หมายถึงไพ่ของเวรกรรมนะคะ เหมือนโชคชะตาเวรกรรม สิ่งที่เป็นวิบากกรรมในความรักของคุณเนี่ย คุณได้ เหมือน คุณได้ใช้อะชดใช้ให้เขาไปแล้วนะคะ เหมือนตอนนี้คุณจะได้เจอกับคู่แท้คนที่เป็นคู่บุญบารมีของคุณแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ดีใจด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์มาเปิดดูไพ่ Oracle ให้ซินะคะ ว่าไพ่ Oracle เนี่ยจะบอกว่าอะไรกับความรักครั้งนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ กับไพ่ชุด Whisper of Love นะคะ ขอสามใบนะคะ New Love <laughs> ทำไมตรงขนาดนี้ ค่ะ คุณได้แล้วนะคะ สามใบตรงนี้ใบแรกนะคะ Love is all around you นะคะ ความรักเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนคนที่โสดมานานเนี่ย คุณโสดจนคุณรู้สึกว่าคุณก็พยายามทำใจแล้วมีความสุขกับคนรอบข้างนะคะ รักในเพื่อนร่วมงานของคุณ รักพ่อแม่นะคะ หรือรักอย่างเงี้ยนะคะ รักน้องเหมียวน้องหมานะคะ ตรงนี้นะคะ รักแบบนี้ก็ได้นะคะ ความรักอยู่รอบตัวคุณไปหมดเลยนะคะ อืม คุณเหมือนกับว่า มันเป็นช่วงที่คุณเนี่ยผ่านการเรียนรู้อะไรมาหลายๆอย่างนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยอยากที่จะมีชีวิตที่มีความสุขนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องรอคอยกับคนรักนะคะ ที่ ที่คุณฝันเอาไว้นะ แต่คุณก็พยายามนะคะ ที่จะปรับตัวกับ เอ่อ ในสถานะโสดของคุณอย่างมีความสุขนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าความรักก็อยู่รอบๆตัวของเรานะคะ คุณเป็นคนที่น่ารักนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ความน่ารักความดีงามของคุณเนี่ย ก็จะทำให้ความรักดีๆเนี่ยเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ มันเป็นกฎของแรงดึงดูดนะคะ พลังบวกตรงนี้นะคะ ใครที่เข้ามาเป็นความรักของคุณ คนนี้ New Love นะคะ ความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ ไพ่บอกว่า embrace an opportunity for love in your work เอ่อ prospects or for spiritual growth นะคะ คนคนนี้นะคะจะเป็นคนที่เข้ามาเป็นโอกาสดีๆในความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ ให้คุณเนี่ยได้สามารถพัฒนานะคะ ในเรื่องของชีวิต ในเรื่องของจิตวิญญาณของคุณนะคะ ในเรื่องความรู้สึกในใจนะคะ สิ่งดีงามที่จะเป็นพื้นฐานที่ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมีทั้งความก้าวหน้า แล้วก็มีทั้งความสุขต่อไปนะคะ ตรงนี้ New Love ของคุณนะคะ อาจารย์ว่าต้องเป็นคู่แท้ของคุณนั่นแหละนะคะ ถึง ไพ่ออกมาดีขนาดนี้นะคะ Love makes the difference นะคะ Love help heal past นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ความรักนะคะ ช่วยเยียวยาความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึก เอ่อ อะไรแย่ๆในอดีตที่คุณเคยผิดหวังมานะคะ คุณเคยแบบต้องทำใจต้องอะไรมาเยอะมาก แล้วคุณก็เหมือนกับกล้าๆกลัวๆในความรักนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่มาคนเนี้ยคุณรู้สึกว่ามั่นใจอะนะคะ เนี่ย provides a sense of security and self-worth นะคะ เขาก็มาทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นคงมั่นใจในตัวเขา มั่นคงมั่นใจในความรักครั้งนี้นะคะ and self-worth ก็คือคุณรู้สึกว่าเขาเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าในตนเอง เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ แล้วคุณก็รู้สึกดีมากๆนะคะ ทำให้คุณเนี่ยมีความ มี self-esteem มีความการเห็นคุณค่าในตนเองมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะคะ เป็นความรักที่เข้ามาเยียวยา เป็นความรักที่เหมือนกับเข้ามาสร้างพลังสร้างความสำเร็จนะคะ สร้างความสุข สร้างการพัฒนาในเรื่องของ spiritual จิตวิญญาณของคุณตรงนี้นะคะ อาจารย์ว่าต้องเป็นคู่บุญบารมีของคุณแล้วล่ะนะคะ ตรงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ โอ้ย เอาชุดไหนต่อดี <laughs> เอาชุด เอาชุด นะ ยังไม่ได้ดูดอกไม้ใช่ไหมคะวันนี้ ขอดูดอกไม้แห่งความรักของคุณสักหนึ่งใบนะคะ ดอกไม้แห่งความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนอนไปค่ะ นอนไป อ่า คุณได้ดอกฮิบิคัสนะคะ Beauty and Happiness นะคะ A thing of beauty is a joy forever โอ้โห ความรักครั้งนี้นะคะ เป็นความรักที่สวยงามและสร้างความสุขสดใสในใจของคุณนะคะ เข้ามาเติมเต็มความสุขนะคะ เหมือนปลูกดอกไม้แห่งความรักดอกฮิบิคัสเนี้ยในใจของคุณ ให้เบ่งบานในใจของคุณไปตลอดกาลนะคะ Is a joy forever นะคะ เห็นไหมคะ มีแต่ความสุขสดชื่นไปตลอดกาล สีแดงสดใสนะคะ ความรักครั้งใหม่ในใจของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ โอ้ย ดีงามน่ารักมากมายนะคะ <laughs> เอาชุดไหนอีกดีนะ อ่ะ เดี๋ยวแถมให้อีกชุดหนึ่งนะคะ เอาชุดนี้ดีกว่า สีสันสดใส <laughs> เดี๋ยวสิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณชาวลัคนาราศีสิงห์มากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ไพ่อยากบอกว่า ว้าว well being นะคะ คุณได้พบคนที่เข้ามาช่วยนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความสมบูรณ์นะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดี เป็นอยู่ที่ดี ตรงนี้ก็คือตั้งแต่ในเรื่องของจิตใจความรู้สึกที่สดชื่นนะคะ เราก็ร่วมกันสร้างครอบครัวสร้างฐานะที่มีความสุขนะคะ อืม โอเคเลยนะคะ ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าดีงามมากๆแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ วันนี้อาจารย์ณรีกับน้องเฟลลี่นะคะ น้องเฟลลี่บ๊ายบายด้วยนะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ มีความสุขสมหวังในความรักนะคะ ใครยังไม่เจอขอให้เจอโดยเร็วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ